สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven ค่ะ วันนี้เราจะพามา service ประจำปีนะคะ บ้านคุณแม่ KK ฟาร์มลูกค้าเก่าของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ สระนี้ก็จะอยู่ขนาด 4 เมตรคูณ 10 เมตรนะคะ ลึกเมตร 30 นะคะ ในสระเราปูด้วยกระเบื้องดินเผา2สีสลับกันนะคะ ขอบสระนอกสระปูด้วยกระเบื้องพอร์ตเลนนะคะ แล้วก็จะมีหน้าน้ำล้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ม่านน้ำตก4แพนะคะ นี่ไฟสระสีขาว3ดวงนะคะ บ้านคุณแม่ KK ฟาร์มลูกค้าเก่าของเรานะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งนวดจากุชี่นะคะ4หัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะบันได3ขั้นเดินลงสระนะคะ เราใส่ใจลูกค้าบริการหลังการขายไม่ทิ้งงานไม่เทงานลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เรารับสร้างสระว่ายน้ำสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ